ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกครั้งพบกับช่องตี้ติ๊กรถมือ2นะวันนี้ผมมีรถสวยๆรถบ้านๆนะครับมาให้ชมเป็นรถ Vios ปี 2008 ออโต้วิ่งน้อยมือ รถนะครับวิ่งแค่ 110,000 โลเท่านั้นนะคันนี้ไม่เคยติดแก๊สเป็นรถตัว E นะครับระบบไฟฟ้าทั้งคันสภาพสีค่อนข้างที่จะสวยเงาฉ่ำเลยเดี๋ยวผมพาไปลองชมนะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมให้ชมก่อนเลยนะครับสภาพรถสวยๆเลย รอบคันนะตัวนี้นะ สภาพกริบเลยนะครับปี 2008 นะครับสีเงาฉ่ำทั้งคันนะผมตีให้สีนี่ 90% ขึ้นแล้วกันนะครับเกือบ100นะผมตีให้เลยนะครับ เอาเข้า 90% พอนะครับรถเดิมสุภาพสวยมากนะครับสีสันเงางามเลยนะครับ รอบคันเลยนะครับตัวนี้นะ ให้ชมเลยนะครับ รถสวยเลยนะครับย้ำนะว่าสีเงาฉ่ำล้อมงล้อแม็กสวยนะตัวนี้ผมเปลี่ยนล้อแม็กให้ใหม่เป็นล้อแม็กตัวใหม่ของเอา Vios นะครับนี่ครับยา สภาพสวยๆเลยนะครับ สีเงานะครับ ไม่เคยแก๊สนะรถคันนี้นะครับวิ่งน้อยแค่ 110,000 โลแค่นั้นเองนะครับย้ำนะครับว่า 110,000 โล ค่อนข้างที่จะวิ่งน้อยสภาพค่อนข้างจะขับดีนะครับทุกอย่างสมบูรณ์มากนะครับสีเดิมเงาสวยเลยนะครับไม่เคยแก๊สภาษี 68 นะครับผมตัวนี้นะไม่มีการขาดต่อนะครับ ไฟหน้าใสๆเลยนะครับผมตัวนี้นะสีบรอนซ์เงินเป็นสีนิยมเลยนะครับโอเคครับ นี่ครับให้ชมนะครับ ภายในนะครับสภาพสวยเลยเป็นเบาะครีมหนังเดิมจากป้ายแดงนะครับเนี่ยครับ สวยๆเลยนะครับสะอาดสะอาดเลยนะครับ เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะครับตัวนี้นะครับทำการนะครับเปลี่ยนจอวิทยุ Android ให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยครับ ดูหนังฟังเพลงได้นะครับมีกล้องถอยหลังให้นะครับตัวนี้เป็น ไฟฟ้าทั้งคันนะย้ำนะครับออโต้นะครับ กระจกข้างไฟฟ้าทุกอย่างไฟฟ้าปรับไฟฟ้าหมดนะตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะสวยสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังนะ แผ่นเพจและอยู่ครบหมดนะครับตัวนี้นะเนี่ยครับ โอเคครับเดี๋ยวไปชมด้านหลังนะ เนี่ยครับ ด้านหลังสวยๆเลยนะครับ ย้ำนะครับว่าเบาะเดิมนะ เป็นเบาะหนังครีมสวยๆนะครับ ฟูๆแน่นๆเลยนะครับไม่มีขาดนะครับตัวนี้นะ สภาพนี้ตีก็ 90% ขึ้นแน่นอนครับเบาะนะ ค่อนข้างจะสวยเลย โอเคครับ นี่นะครับเดี๋ยวให้ชมนะห้องเครื่องสวยๆเลยนะครับ ภายในนะครับห้องเครื่องดูนะครับสภาพสวยๆเดิมๆเลยนะครับเนี่ยครับอาร์คเอิร์กเดิมนะครับทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับ ซ้ายขวา LR อยู่ครบหมดนะครับตัวนี้นะฝากระโปรงเดิมนะครับโตโยต้าอยู่ครบเพจอยู่ครบมกอยู่ครบนะตัวนี้นะครับ สภาพสวยเลยนะครับย้ำนะครับไม่เคยติดแก๊ส รถนะครับเครื่องสวยๆเลยนะครับเนี่ยครับ แห้งๆเลยนะครับผมตัวนี้นะ หน้าสวยๆเลยนะครับผม ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับตัวนี้นะ นี่นะครับ ด้านท้ายนะ สภาพค่อนข้างจะสวยเลยท้ายนะครับ นี่ครับผมซ้ายขวานะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับผมปูพื้นเดิมๆนะครับ จากป้ายแดงอยู่ครบนะ ตัวนี้ยางอะไหล่นะครับเนี่ยครับ อยู่ครบหมดนะ ตัวนี้นะครับแผ่น ทุกอย่างอยู่ครบหมดรถคันนี้ไม่เคยแก๊สนะครับ เดิมๆเลยนะครับ ทุกอย่างสวยมากนะครับ ยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบนะครับประแจอยู่ครบหมดนะ ตัวนี้นะครับ สภาพพร้อมใช้เลยนะครับ สวยมากๆ โอเคครับ ก็เนี่ยนะครับ ผมพานะครับ ขึ้นมาข้างบนนะ นี่ครับสตาร์ทรถให้ฟังเลยนะครับ ตัวนี้นะค่อนข้างจะสวยเลยนะครับนี่ครับ กระจกนะครับ ข้างนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ครบนะครับ นี่ครับ ขึ้นลงครบหมดนะ ตัวนี้นะครับ โอเคครับ ตัวนี้วิทยุดังนะปกติเลยครับขอลดเสียงลงหน่อยนะครับ โอเคครับ นี่เดี๋ยวผมมาเช็คเกียร์ให้นะเนี่ยเกียร์ถอยนะครับ เกียร์ถอยปุ๊บนะรถต้องเคลื่อนตัวนะครับเนี่ยครับ เกียร์ถอยนะเป็นกล้องถอยหลังนะครับ ใส่เกียร์ถอยรถต้องเคลื่อนตัวได้เลยนะครับ เดินหน้านะครับรถได้เดินได้เลยนะครับ ไม่มีการรอรอบรอร้อนนะ ตัวนี้นะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ ตัวนี้นะ นี่ครับ ทุกอย่างสมบูรณ์มากนะครับไมล์นะครับ วิ่งแค่ 115,500 โลนะ ตัวนี้นะครับ สภาพสวยเลยนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวยังไงผมพาไปลองขับนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ โอเคครับ
โอเคครับ ก็เนี่ยนะครับผมพาออกมาลองขับนะครับ ออกถนนใหญ่เลยนะครับ การขับขี่นะครับ ถือว่า ขับดีมากเลยนะครับ ผมช่วงลงช่วงล่างดีนะครับ ตัวนี้นะ เนี่ยครับอัตราเร่งถือว่าตอบสนองดีมากนะครับ ช่วงล่างเกาะถนนดีนะครับ ไม่กุกกักไม่ส่ายไม่ร่อนนะครับ ตัวนี้นะขับดีเลยครับ ผม เนี่ยครับเดี๋ยวขับยาวๆให้ดูก่อนเลย ใครนะครับที่หารถบ้านๆนะครับ ดูแลง่ายประหยัดนะครับ maintenance ง่ายอะไหล่หาง่ายต้องลองคันนี้เลย ผมรับประกันว่าคันนี้ครับเป็นรถที่ตอบโจทย์นะครับ การใช้งานนะครับ ถือว่าดีราคาประหยัดนะ ตัวนี้นะครับ ยังไงผมฝากคันนี้ด้วยนะครับเนี่ยครับผมลองขับนะครับ ให้ดูก่อนเลยนะครับเนี่ยครับ อัตราเร่งถือว่าสมบูรณ์มากนะครับ แต่นิดเดียวรถเคลื่อนตัวได้ดีเลยนะครับ พุ่งเลยนะครับ ไม่มีอืดไม่มีรอรอบนะครับเนี่ยครับโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันท้ายคลิปนะครับขอบคุณครับผม
ครับก็เนี่ยครับผมแจ้งรายละเอียดให้ทราบนะ รถคันนี้นะครับเป็นเจ้า Vios ปี 2008 นะครับรถสภาพสวยมากนะครับ สีนะครับเงาฉ่ำเลยผมตีให้ 90%ขึ้นเลยนะครับ สภาพเงาฉ่ำทั้งคันเลยนะครับ ภายในนะครับเป็นเบาะหนังครีมสภาพสวยเลยเดิมๆจากป้ายแดงเลย รถคันนี้นะครับเป็นรถบ้านไม่เคยติดแก๊สไมล์นะครับวิ่งแค่ 110,000 โลเท่านั้นนะครับ เอกสารบุคคลพร้อมโอนนะ ภาษี 68 ไม่เคยแก๊สช่วงลงช่วงล่างดีนะครับ ผมขับขี่นุ่มนวลนะครับ เครื่องเกียร์จบทุกอย่าง นะครับ คันนี้นะครับ ใครที่หารถบ้านๆใช้งานอยู่ไม่ควรพลาดนะรถคันนี้วิ่งน้อยนะครับ 110,000 โลเท่านั้นย้ำนะครับ ไมล์แท้แน่นอนครับ คันนี้ผมเปิดราคาไว้แค่ 125,000 บาทนะครับ บอกเลยว่าสภาพราคานี้คุ้มมากๆ ได้ตัว E นะครับไปใช้งานนะครับ สภาพพร้อมใช้เลยนะครับ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ผมมีบริการจัดส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับ เอกสารบุคคลแท้แน่นอนครับ ไม่ใช่รถประมูลนะ รถคันนี้เป็นรถบ้านแท้ คันนี้นะครับแค่ 125,000 บาทเท่านั้นนะครับ ผมมีบริการนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ ใครที่ไม่สะดวกนะครับ โอนเงินนะครับ ผมมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ลูกค้าด้วยนะครับต่างจังหวัดนะครับ ยังไงผมฝากคันนี้ด้วยนะครับ 125,000 บาท 0800733492 เบอร์โทรอยู่ด้านบน โทรมาได้เลยครับ บริการนะครับจัดส่งนะครับ 24 ชั่วโมงครับ โอเค ฝากคันนี้ด้วยนะครับ เป็นรถสวยเลยนะครับ ย้ำนะไมล์น้อย น่าใช้มากๆ คันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ